ในปี 2024 บทบาทของประเทศไทยในอุตสาหกรรมลักชัวรี่ระดับโลก ถือว่าทวีคูณหลายเท่า และก้าวไปสู่จุดสูงขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเห็นได้ผ่านจำนวนคนไทยที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์เหล่านี้ เริ่มจากแบรนด์ลักชัวรี่อันดับหนึ่งของโลก อย่างหลุยส์วิตตอง ที่ประกาศแต่งตั้งให้ลิซ่าและแบมแบมเป็น House Ambassador อย่างเป็นทางการ Chanel แต่งตั้งให้ออกแบบชุติมนต์เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของประเทศไทย หลังร่วมงานกันมาหลายปี เช่นเดียวกับหมากปริญ ที่ในปีนี้ขยับมาเป็นแอมบาสเดอร์อย่างเต็มตัว กลัฟคณาวุฒิและบิวกิ้นพุทธิพงศ์ถูกประกาศให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของกุชชี่เต้ยจรินพรถูกประกาศให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์พราด้าจากไทยเป็นคนที่ 2 โลเอเวประกาศแต่งตั้งให้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Bottega Veneta เลือกทางต้าเหนิง และดิวจิรวัฒน์ให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เช่นกัน อีกแบรนด์จากเครือเคอริงอย่างซังโลคอง ก็แต่งตั้งเต็นชิตพลให้เป็นแอมบาสเดอร์ ส่วน JeffSatur ก็ได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ถึง 3 แบรนด์ ทั้ง Valentino Cartier และ Ray-Ban Tiffany & Co แต่งตั้งให้ winmetawin เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่เป็น House Ambassador หญิงคนแรกของประเทศไทย อาโปณัฐวิน เป็น Global Brand Ambassador คนไทยคนแรกของเพียเจ และล่าสุดส่งท้ายปีกับ Tommy Hilfiger ที่เพิ่งประกาศ 4 แบรนด์แอมบาสเดอร์ในรวดเดียว ทั้งปอน ภูวิน เจมีไนน์และโฟร์ทส่วนในปี 2025 ใครจะได้รับตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์อีก ทาง The Standard Pop ก็ขอแง้มว่ามีมาตลอดทั้งปีแน่นอน